ในความนิ่งในความเงียบของเขาภายในใจของเขาคิดอะไรอยู่เวลานี้คนที่มีประเด็นต่อกัน คนนี้มีแต่ความนิ่งมีแต่ความเงียบแล้วภายในใจเขาคิดอะไรอยู่กับคุณ คนที่มีประเด็นต่อกันเวลานี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณคนนี้คนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีแต่ความเงียบ ในใจเขาคิดอย่างไรกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ ห้าใบนะ ในความนิ่งในความเงียบของเขาภายในใจเขาคิดอะไรคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใต้สำรับ คนคนนี้มีความอึดอัดมาก ในความนิ่งในความเงียบของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่เขารู้สึกได้ที่เขาทำ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ อึดอัดมากมายเรื่องราวที่ผ่านมา คนนิ่งคนนี้ มีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวของเขาเอง เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างพันธนาการตัวเขาคนคนนี้ เขาอยากหลุดพ้นจากตรงนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Eight of Swords The Fool คนคนนี้เป็นคนที่ไม่คิดมากไม่คิดเยอะเป็นคนสบายๆ The Fool เขามีการคิดถึงคุณนะคนคนนี้มีความเพ้อฝันถึงคุณมากมายมีจินตนาการต่างๆนานาคนคนนี้ เขามีความคิดถึงคุณมากนะคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนที่มีแต่ความนิ่งคนที่มีแต่ความเงียบในใจเขามีคุณนะเขายังคิดถึงคุณตลอดคนคนนี้ชาวธาตุน้ำ Eight of Pentacles คุณมีค่ามากมายสำหรับเขาคนคนนี้ คุณเป็นคนที่เขาไม่เคยลืม ในใจของเขายังมีคุณตลอดเวลา Eight of Pentacles ชาวธาตุดินประสบกันก่อน ในใจเขาไม่เคยลืมคุณ คุณอยู่ในใจเขาเสมอ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวคนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Four of Pentacles คุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลาในความนิ่งในความเงียบของเขาในใจเขาไม่เคยลืมคุณ มีคุณอยู่เสมอคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อนเรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางคนที่มีความนิ่งคนที่มีความเงียบ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนี้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณคนคนนี้ เขาอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณนะ คนที่มีประเด็นต่อกันมีแต่ความนิ่งมีแต่ความเงียบเวลานี้เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนี้ เขาคิดทบทวนดีแล้วเขาจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เขาคิดถึงคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่เคยมีความสุขเลยคนคนนี้ เขาอยากจะกลับหาคุณเพราะคุณคนที่มีค่าสำหรับเขามากมาย Eight of Pentacles คนคนนี้จะเดินทางมาคุณอย่างแน่นอนเขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคนคนนี้